โหนกระแสแต่เช้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า
นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการพระอาจารย์ครับ
ขอต้อนรับการกลับมา
เข้าสู่ รายการโหนกระแส
แต่เช้า ตื่นเต้นนะ
พระอาจารย์ครับไปจำอยู่ที่เยอรมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็ไปลาวไปพม่าก่อนแล้วกัมพูชาแล้วก็ไปถึงเยอรมันตอนแรกก็จะมีคนไปรับ
แล้วก็
ครับ
ก็ทำเรื่องลี้ภัย
ครับ
ครับ
คนละรูป
ไม่ใช่รูปนี้นะฮะ
แหม คนละรูปกันไปเนเธอร์แลนด์
เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับ
เยอรมันนิดๆเบลเยียมหน่อยๆแล้วก็ไปต่อที่สวีเดน
แล้วตกลงเรื่องเงินทองตกลงเคลียร์เรียบร้อยยังเงินทอนวัดอะไร
โอ้ไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าอาวาสใช้ไปซื้อของ800กว่าบาทจ่ายไป
ทำไม ทอนมา
1,000รีบเดินออกจากร้านเลย
ทำไมฮะ
เด็กในร้านวิ่งตามมาพระอาจารย์เงินทอนเงินทอน ไม่ไม่อย่าพูดคำนี้
ทำไมฮะ
ช่วงนี้พระได้ยินคำว่าเงินทอนนี่หงอยกันหมดเลยนะ
ครับ
ตัวสั่นเทาเลย
ว่า
เอาคนละเรื่องดีกว่าไหม
นี่
ก็สนุกสนานดีอันดับแรกชี้แจงก่อนเลย
ครับ
ได้ที่นั่งใหม่ด้วย
ครับ
ตรงกลางเด่นเชียวเหมือนถ่ายรูป หนุ่ม กรรชัยชิดซ้าย
เนี่ย
พี่สงกรานต์ชิดขวา
ฮะ
ก็มาให้ธรรมะให้ข้อคิดสะกิดเตือนใจโอ้โหเรื่องราวผ่านไปไม่ได้มา3 สัปดาห์
ครับ
ครับ
เรื่องราวเยอะเหลือเกิน
เยอะมากเยอะมาก
เรื่องพระเรื่องโยมเต็มไปหมด
ครับ
ก็มาให้ข้อคิดกับญาติโยมทั้งหลายว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร
พระอาจารย์ช่วงที่เดินทางไปต่างประเทศน่ะช่วงกำลังมีเรื่องเงินทอนวัดเลย เขาเรียกว่าภาษาอะไรนะภาษาโบราณเรียกว่ารู้หลบเป็นหลีกรู้ปีกเป็นหางป่ะอาจารย์
อะไร นี่รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ไปธุระไปบรรยาย
เอา ก็ถือว่าพระอาจารย์ก็กลับมานะฮะเพื่อที่จะให้ข้อมูลทางด้านทางธรรมนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมพระถึงมานั่งแบบนี้มันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะคนไปที่วัดนี่ก็น้อยเหลือเกินนะฮะท่านก็เลยบอกว่าอยากจะมาเอาสิ่งดีๆเอาบุญนะฮะเอาเรียกว่ามาอยู่ใกล้ๆคุณผู้ชม
ครับ
เจริญพร
นะครับ
คือเอาธรรมะเสิร์ฟหน้าจอทีวีให้ท่านเลย
ธรรมะ
เรียกว่าอยากจะใกล้มากกว่านี้ก็ขยับเข้ามาใกล้ๆจอ
ครับ
มาใกล้ชิดให้ธรรมะกัน
ไปที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องที่ดังมากๆเลยนะครับจริงๆมีไม่กี่เรื่องแต่เรื่องนี้ผมว่าก็ดังเหมือนกัน
เจริญพร เรื่องอะไร
ดังมาก
เป็นเรื่องราวของเส้นผมนะฮะทำพิษนะผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับไปทำผมมาในราคา 140,000 บาท
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตกใจมากพี่หนุ่ม
แพงนี่คนนี้ นะฮะเขาบอกเขาไปทำผมที่ร้านร้านหนึ่งนะครับร้านนั้นเนี่ยนะฮะของร้านชื่อคุณจูนนะฮะคุณจูนเนี่ยเขาก็บอกมานะออกตัวมานั่งในรายการด้วยพี่สงกรานต์
ครับ
เขาบอกโอ้ยเขาไม่ได้ทำถึง 140,000 ซะหน่อยเขาทำแค่ 96,000
โอ้โห
แต่ส่วนที่เหลือนั่นเป็นค่าอย่างอื่นเป็นค่าทำสีผมเป็นค่าสระผมเป็นค่าน้ำยาเป็นค่านู่นนี่นั่นนะฮะก็เรียกว่าเทคนิคก็เป็นเทคนิคพิเศษในการทำผมนะฮะแล้วก็เอาไปติดแต่ทีเนี้ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ
ครับ
คนที่สุดจะชื่อคุณออยมั้งนะคุณออยเนี่ยนะเขาก็บอกว่าไม่ใช่ละเขาทำมาเนี่ยถ้าราคาแพงเขารู้มาก่อนราคาแพงกันเนี่ยเขาก็จะไม่ทำหรอก
อ้าว
เรื่องนี้พี่สงกานต์มองยังไง
คือมองดูว่าเจ้าของร้านมีการปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรบอกแจ้งให้ลูกค้าทราบเปล่า
ไม่ปิด
ถ้าเกิดหนึ่งเพราะเราที่เราดูมาเป็นอย่างนี้พี่หนุ่มเราฟังฝ่ายเดียวจากตัวเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาไม่ปิดเขาไม่ปิดเพราะอะไรถ้าเกิดเขาไม่ปิดปุ๊บจะผิดเรื่องฉ้อโกงเลยพี่หนุ่ม
ทำไมรู้ไหมพี่
ครับ
ที่เราเชื่อได้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเจ้าของร้านที่มานั่งเนี่ยมานั่งกับเพื่อนของผู้หญิงคนนี้เลย
อ้าว
เพื่อนผู้หญิงคนนี้มานั่งอยู่นี้ด้วย
โอ้
แล้วก็บอกว่าวันนั้นนะเขาเป็นเพื่อนของคนนี้เองแล้วเขาไปด้วยกันก็ทางนี้แจ้งไปแล้วว่าช่อละ
ครับ
4,000 ทั้งหมด24
ครับ
ช่อรวมเป็น 96,000 ทางฝั่งนั้นนะรับรู้ทุกอย่างหมดแล้ว
อ๋อรับรู้หมดแล้ว
แล้วก็ยังมีการโอนเงินมาให้ก่อน 40,000 แรกด้วยแต่ที่เหลือไม่ยอมจ่ายเรื่องที่มันยิ่งกว่านั้นคือพีคเหนือพีค
ครับ ครับ
หลังจากนั้นผ่านไป1 เดือนนะฮะเขาก็พยายามทวงเงินทางฝั่งนี้ก็ไม่ให้บอกว่ามีแต่ลูกปืนจะเอาไหม
อ้าว
ทางฝั่งลูกค้าผมมีแต่ลูกปืน
ไปข่มขู่ให้ตกใจกลัวเนี่ย
พอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะฮะทางออยเนี่ยเขาก็ไม่ยอมไม่พอใจนะ ขับรถมา ชนท้ายรถของเจ้าของร้าน
อ้าว
แล้วก็ให้แฟนลงมาถามว่าเอาเลยมาเอาเลยมา
โอ้
ปรากฏแฟนของเจ้าของร้านกับแฟนของลูกค้าคือออยเนี่ย
ครับ
ต่อยกันกลางถนนเลย
โอ้
นี่แบบนี้เลยนะฮะแล้วตำรวจก็เลยเรียกจับกันไปนะไปไกล่เกลี่ยกันนะตกลงไกล่เกลี่ยไม่ได้นะวันนี้ทางออยก็ไม่ยอมทางเจ้าของร้านก็ไม่ยอม
ครับ ครับ
ยังไงอะพี่
คือหนึ่งถ้าเราไล่เรื่องแต่ฐานความผิดก่อน
ครับ
ไอ้เรื่องที่ไปเบี้ยวเจ้าของร้านนะผิดเรื่องของทางแพ่งที่เงินที่ยังค้างชำระอันที่สองการที่ลูกค้านั้นไปข่มขู่ให้กับเขานั้นตกใจกลัวก็มีความผิดทางอาญาไอ้ส่วนที่สามที่ขับรถชนเขาปั้งคือเจตนามันไม่ใช่เกิดการประมาท
ฮะ
ถ้าตัวเจ้าของร้านของรถไปแจ้งความฐานทำให้เสียทรัพย์ได้อีกนะพี่หนุ่มเพราะอยู่ๆเจตนาไปชนเขาอะ
ครับผม
คือมันต่างกรรมต่างวาระเลยพี่หนุ่ม
เจ้าของร้านบอกฉันไม่เอาก็ได้เงิน100,000ที่ติดอยู่ตอนนี้ไม่เอาละแต่อยากจะให้มาขอโทษเขาเพราะเขาไม่ผิด
ครับ ครับ
นะฮะเขาแจ้งทุกอย่างไปแล้วมีพยานหลักฐานทุกอย่างเขาว่างั้น
ครับ ผมดูแล้วจริงๆแล้วเนี่ยท่านหลอกขอโทษผมว่าดูแล้วน่าจะยากพี่หนุ่มต้องให้เจ้าของร้านเนี่ยเมื่อ
ฮะ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต้องแจ้งความตำรวจก่อนเพราะคดีทั้งหมดเนี่ยมันยอมความได้
ฮะ แต่อีกมุมหนึ่งในอีกสังคมหนึ่งก็ออกมาบอกนะฮะบอกว่าโอ๊ยยังไงซะ140,000มันก็ยังแพงอยู่ดีแหละปรากฏมีช่างเขาอ้างว่าช่างผมระดับโลก
ถูก ครับ
ออกมาบอกว่าแพงอยู่ดีแบบนี้เนี่ยในมุมของธรรมะคือยังไงครับอาจารย์
นี่เลยที่เหตุผลที่พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ให้พระไว้ผมไง
ทำไมฮะ
เอ้าถ้าไว้ผมเนี่ยป่านนี้ก็ไม่ต้องไปต่อผมกันเยอะนี่โดนไป140,000แล้วเนี่ย
140,000 อุ้ย
กูจะเป็นที่บ้านอาตมาเนี่ยอุทานแบบผมกตัญญู
พระอาจารย์ครับ
ผมพ่อผมแม่เลยนะ
อาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ
ครับ
อะไร
ทำไมผมยาวจัง
ผมยาวแม่ก็ใกล้1 เดือนแล้วไง
ต้องการขอโทษนะโกนไหม
ก็ต้องถึงวันโกนก่อนสิ
อ๋อต้องวันโกนถึงโกนได้เหรอ
แต่บางวัดก็15 วันก็มีของอาตมานี่1 เดือน
อ๋อ ไม่แต่มีคนเขารับโกน140,000โกนไหม
มันต้องบอกราคาก่อนนะ
ครับ
อันนี้มันทั้งวจีกรรมนะมีด่ามีว่าเมื่อกี้ในเฟซเนี่ยดูแล้วมีด่ามี
ครับ
ครับครับ
อะไรกันนะ มีทั้งกายกรรมเนี่ยเมื่อกี้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ครับ
แม่จริงราคามันก็ต้องจริงๆต้องแปะให้ชัดเจนนะเมื่อกี้เห็นในกระดาษ
ครับ อืม
แต่ว่าไปที่ว่ามันก็มีแพงมีอะไร
ครับ
ครับ
จริงๆก็ค่อยๆคุยกันเถอะเรื่องนี้
ฮะ
นะเราอยู่ในสังคมด้วยกัน
ครับ
ถือหางข้างคนไปทำมาสิ
ทำไม
ผมดูแล้วถือหางข้างคนไปทำ
ชัดเลยอ่ะ
มันแพงมันค่อนข้างแพงนิดนึง140,000เลยเหรอ
ครับ
พระอาจารย์เชื่อไหมว่าจริงๆนะผมไปถามมาหมดแล้วนะช่างที่ทำเนี่ยเขาบอกก็มีราคานี้ก็มี
โอ้โห
มี
96,000 คือหลายคนบอก140,000ต้องบอกว่า 96,000 นะจริงๆ
96,000 96,000โอ้ผมกตัญญูจริง
96,000 ฮะ
ผมพ่อผมเนี่ย96,000เลยอ่ะข่าวต่อไปหน่อยเอา
ดร.สุกิจไหม
โอ้โหนี่เลย
วงการใกล้เคียงหน่อย
ยังไงฮะ
คือถึงเรื่องของพี่สุกิจเนี่ยทุกคนตื่นตระหนกตกใจ
ทำไมครับ
เป็นข่าวใหญ่โต
อย่ามาโดนตัวผมอย่ามาโดนตัวผม
ไม่ใช่เป็นธรรมดาดิ
ห้องบันทึกอยู่นี่
เฮ้ยเขาไม่ได้ขนาดนั้นเลยพระอาจารย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขนาดนี้
ผมลงหัวใจผมลงหัวใจ
อย่าเพิ่ง
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
อย่าเพิ่ง มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ไม่ต้องรอให้เชิญแล้วไม่มีบทพูดเองเลย
ดูก่อนมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ทราบ
อะไร อะไรอะไร
เขาไปกับร่างทรง 4G
อ่า
ยืนคู่กัน
อ่า
เสร็จแล้วร่างทรง 4G เนี่ยถ้าก่อนวันที่เขาไปถ้าจำได้1บีฟักโกสก็ไป
อืม
2คุณอัจฉริยะ3แฟนพันธุ์แท้จตุคามไปแจ้งจับตัวของร่างทรง
อืม
คราวนี้พอตำรวจเข้ามาสิ
อ๋อ
คุณสุกิจเขาเข้าใจว่าไอ้หมายจับที่มาแสดงของร่างทรง 4G
ร่างทรงสีจีนน้ำตาไหลปั๊บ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 
ไม่ใช่สิครับพออ่านมาปุ๊บเป็นหมายจับปุ๊บร่างทรงหายไปแล้ว
ก็
นี่นะฮะกำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับสัมภาษณ์อยู่
ร่างทรง 4G
เดี๋ยวดูนี่นะ
มุมฝาหน้าจอฮะนี่
นี่มาแล้ว
กองปราบมาละ
ร่างทรงอยู่ข้างหลังแล้ว
ว่าไงกองปราบว่าไง
ไปละไปละ say goodbye ละ
ยังกองปราบกำลังจะ
ไปละไปละฉันไปละ say goodbye
เนียนเนียนเนียน
ไปแล้ว
ไปอยู่ข้างหลังก่อนไปอยู่ข้างหลังก่อน
เนียนไปแล้ว
ไปแล้
ไปแล
วไป้แล
ว
้
นี่ก้มหน้าเฉยเลยกองปราบมาไว
ว นี่
ไวนะ
ชอบนะ
ฮะ
ไว
หันข้างปุ๊บหันหลังไป
ไปเลยเพราะว่าเขารู้ว่าคุณอัจฉริยะไปแจ้งความบีฟักกดไว้ที่กองปราบเขาถึงพาคุณสุกิจมาคุณสุกิจเข้าใจว่าไอ้หมายนี่ของตัวของร่างทรง
ของร่างทรง
แกบอกอะไรไม่ต้องจะอุ้มอะไรนี่อยู่อ้าวหมายกูนี่หว่า พลิกล็อกคดีพลิกเลยฮะ
คือ จาก ทางทีมงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะฮะเขาเห็นเลยนะครับว่าตอนที่กองปราบเข้าไปเนี่ยทางร่างทรงเนี่ยนะครับน้ำตาไหล
ครับ ครับ
น้ำตาไหลเพราะคิดว่าตำรวจมีกองปราบเนี่ยมาจับเธอ
ถูก
นะฮะปรากฏว่าพอหลังจากนั้นพอบอกว่ามาเรื่องคดีของทางคุณสุกิจ ถอยเลย ตามสเต็ปปุ๊บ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 
ไว นักข่าวงงจะรอสัมภาษณ์อยู่
ดีนะเรียนสืบสวนสอบสวนมา
ทำไมครับ
อ่านปากของร่างทรงแล้ว กูไปแล้ว ลูกหลานนะ พ่อไปแล้วนะลูก พ่อไปแล้วลูกพ่ออยู่ไม่ได้ลูกเอ้ยเล่นกองปราบเลยนะ
แล้วตาเหลือกเลยนะ
ตาเหลือกมาเลยตาเหลือกมาเลยอ่ะเหลือกเลยอ่ะ
ไปเลยอ่ะ นี่เข้ามาช่วงพระอาจารย์เลยว่าไง
เป็นพี่สุกิจแล้วกันแต่มาเป็นตลกกองปราบ
แม่ไม่เหมือนผมไม่เหมือนผมไม่เหมือนผมเหมือน
ไปเข้าไปเข้าไป
ไม่ใช่ ผมไม่เหมือนพระอาจารย์รับต่อผมส่งให้เธอได้แล้ว
เนี่ยวันนั้นแบบนี้เลย
ช่ วงพี่สุกิจกำลังเดินเข้ามาเป็นไงบ้าง
ขออนุญาตจับคอหน่อยที่ดันเข้าไปขออนุญาตจับคอ
ไม่ต้อง
เนี่ยอารมณ์นี้เลยอารมณ์นี้เลยเกินกว่าเหตุไหมฮะแบบแรงไปไหมหรือยังไง
นี่ เกินกว่าเหตุไหม
ต้องบอกว่ามันเป็นดุลพินิจมุมมองทางตำรวจเขาก็ออกมาว่านี่คือเป็นหลักวิธีการเขาก็หิ้วแกขึ้นมา
มีอะไรส่วนตัวเขาหรือเปล่าเนี่ย
แล้วไม่มี
ไม่แล้วแกเขาบอก
กระดูกแกเคลื่อนนะกระดูกแกเคลื่อนเลยนะ
ว่าแกเป็นโรคหัวใจนะผมหายใจไม่ออกแล้วแกไปล่าสุดแกไปนอนโรงพยาบาลแกบอกกระดูกแกเคลื่อน
ครับ อ้าวเดี๋ยวต้องดูใบแพทย์เป็นยังไงอ่ะ
ช้ำหลายจุดด้วย
นี่แหละครับคือสรุปว่าวันนั้นตัวของคุณสุกิจก็แจ้งความตำรวจหาว่าในเรื่องของทำร้ายร่างกายนะครับหาเรื่องในของเรื่องของการ ข่มขืนใจแกนะฮะส่วนตำรวจก็แจ้งแกเหมือนกัน
โอเค ครับ
ในความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขัดขวางการจับกุม
อ้าว โอเคนะครับ
เดี๋ยวเรารอดูว่าเป็นยังไงพี่หนุ่ม
เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะฮะวันนี้ยาวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้านะครับ
ครับ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ดังในรอบสัปดาห์
โอ้โหเรื่องการประหารชีวิตนักโทษคนหนึ่ง
ครับผม
ที่บอกว่า ไปฆ่าเด็กม.5 พี่หนุ่มเอามือถือ
แทง 24 แผลที่จังหวัดตรัง
24 แผลสวัสดิ์ตัง
นะครับซึ่งล่าสุดนะฮะผู้ชายคนนี้ก็ถูกประหารชีวิตโดยใช้วิธีการฉีดยานะครับ
การฉีด ครับ
ถือว่าเป็นรายแรกในรอบ9ปี
ครับพี่หนุ่ม
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นกระแสที่ตามมานะฮะเรียกว่าเหมือน after shock นะ
ครับ
ว่าบางมุมเขาบอกว่าสมควรแล้ว
ครับ
นะฮะบางมุมเขาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
มีองค์กรเนี่ยออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องของสิทธิ
นี่
ของมนุษยชน
เห็นออกมามีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นแอมเนสตี้ประเทศไทยที่ออกมาพูดแล้วก็มีคนสวมหน้ากากขาวออกมายืนหน้าเรือนจำกลางบางขวางอยู่ 7-8 คนนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็มีกรรมการสิทธิ์คือคุณอังคณาก็บอกว่าการโทษประหารนี้ไม่ได้ทำให้อาชญากรลดลงปรากฏว่าโอ้กระแสกระหน่ำเลยพี่หนุ่ม
ฮะ กระหน่ำสิ
กระหน่ำที่บอกว่าไอ้คนที่มันปิดหน้าปิดตาถ้าเปิดหน้าเปิดตาคุ้นๆที่เคยไปประท้วงที่ต่างๆหรือเปล่า
นั่นไง
เป็นคนหน้าเดิมๆหรือเปล่าที่ไปบอกไอ้เป็นกลุ่มคนที่แหมอยากจะลงคะแนนหรือเปล่า
นั่นไง
นี่ฮะกระแสวิจารณ์ถล่มทลายเลยพี่หนุ่มเรื่องนี้
ครับจริงๆแล้วในมุมของ ทนายความอย่างพี่สงกรานต์เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
คิดว่ายังไง
คือหนึ่ง
สมควรไหม
ก็คือหนึ่งศาลฎีกาพิพากษาเนี่ยมันถึงที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่หนุ่มต้องบอกว่านักโทษคือหนึ่งจำเลยเนี่ย ที่ลงโทษประหารชีวิตไม่มีการลดโทษหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ให้การประโยชน์ต่อในการพิจารณาคดีเลย
ครับ
อันที่สองปฏิเสธมาโดยตลอด
อืม
ชั้นต้นถึงพิพากษาจะประหารชีวิตและพฤติการของคดีเนี่ยอุกอาจหลังจากชิงมือถือของตัวน้องเข้าไปแล้วม.5
ครับ
เนี่ย
อืม
ยังกลับไปแทงจักจักจักด้านหน้าด้านหลังอีก24แผลก็ดูพฤติการเนี่ยอุกอาจและโหดเหี้ยมมีด้วยกัน2คนอีกคนหนึ่งกำลังตามจับอยู่
ฮะ ครับ
แล้วก็ฎีกาศาลถึงยืนตามศาลล่างทั้งสองคือศาลอุทธรณ์และศาลชั้นต้น
ครับผม
ดังนั้นการฉีดเนี่ยก็คือศาลทางราชทัณฑ์ต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลฎีกาศาลสูง
ครับผม
เพราะว่าเพื่อ รับผลแห่งการกระทำพี่หนุ่ม
อืม
นะครับ
นะฮะคือต้องถามในมุมของพระอาจารย์บ้าง
เจริญพรนะ
แล้วตอนนี้สองฝักสองฝ่ายเขามองมุมนึงก็มองว่าสมควรมุมนึงไม่สมควรในมุมของทางธรรมแล้วคิดว่ายังไงฮะ
สำนักคนจะยนต์กลับมาเป็นเมืองพุทธ
อืม
ศาสนาศีล5ข้อแรกก็ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกันแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีเรื่องครอบคลุมของกฎแห่งกรรมอยู่แล้วทำกรรมเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น
อืม
ก็มีดาราอะไรก็ออกมาพูดเยอะนะคุณบุ๋มปนัดดาก็บอก
อ๋อเยอะฮะ
เวลาเรียกร้องสิทธิให้กับฆาตกร
อืม
ต้องเรียกร้องสิทธิให้กับเหยื่อด้วย
อืม
บางทีคนที่ทำเนี่ยยังมีโอกาสได้ลาญาติได้ทานอาหารมื้อสุดท้ายก่อนจะประหารแต่คนที่เป็นเหยื่อนี่ไม่ได้ลาญาติไม่ได้ทานอาหารมื้อสุดท้ายไม่ได้พูดหลายอย่างรู้สึกมือปราบจอนนี่มือปราบอินดี้ก็
ครับ ครับ ไม่มีโอกาสเลย โอ้มาพูดใหญ่
เขาบอกไม่เห็นด้วยกับการประหารที่ใช้ยาพิษนะ
ฮะ
อืม
ควรจะเข้าเครื่องบดแล้วบดอีกก็เลยไม่รู้โอ้โหโหดเข้าไปอีก
โหดอีก
ก็มีหลากหลายความคิด
อะไรแล้วกันคิด
แต่ในทางธรรมะเราก็แน่นอนนะการเจริญเมตตาการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นเรื่องยาก
ครับ
ฉะนั้นการรักษาชีวิตไว้นี่สำคัญมาก
ครับ
ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าคนที่ไปทำเขาให้ชีวิตเขาตกไป
ครับ
ในแง่ของกฎแห่งกรรมตัวเองก็ต้องได้รับผลเช่นนั้นหรือเปล่า
แต่
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
มีอีกมุมหนึ่งคุณหนุ่มกับพระอาจารย์
ยังไงครับ
เจริญพร
ก็คือหนึ่งเขาบอกว่าไอ้พวกที่มาเรียกร้องเนี่ยที่ปิดหน้าปิดตาทางกรรมการสิทธิ์คนหนึ่งแล้วก็ทางแอมเนสตี้ทำไมเวลาเหยื่อนะถูกฆ่า เจ้าหน้าที่ของรัฐถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหดทำไมไม่ออกมามั่งปกป้องมั่งและปกคนใน
ปกป้องแต่คนที่จะถูกประหาร
ปกป้องคนในสังคม ปรากฏว่าไม่มีกลับกลายเป็นมาเรียกร้องให้กับทางนักโทษประหารเขาเรียกว่าเป็นการ Hone Krasae หรือเปล่าโอ้โหจุดติดเลยนะทนายคนหนึ่งโพสต์อ่ะโอ้โหดังมาก
นั่นไง ฮะ
มีหนวดหน่อย
ถูก
โอ้
เขาบอก Hone Krasae โหนกระจายทั่วเลย
ฮะ
นี่ฮะ
มีคำถามอย่างนี้เวลาอย่างนี้นักสิทธิมนุษยชนอยู่ไหนเวลาเหยื่อถูกฆ่า
นี่
ทำไมถึงไม่มาเรียกร้อง
ถ้า มีฆาตกรแบบนี้ ขอโทษนะครับอาจารย์
เจริญพร
ไปทำอะไรกับคนในครอบครัวพระอาจารย์ ในมุมอาจารย์มองยังไง
อาจารย์ว่าไงเห็นด้วยครับ
อ้าวทำไมทำอย่างนั้นเนี่ยฮะ ความรู้เราก็คงรู้สึกเห็นด้วยนะแต่ว่าความยุติธรรมในโลกใบนี้
เห็นด้วยไหม
100% มันไม่มีมันมีเกาะแห่งหนึ่งเท่านั้นแหละที่ว่าถ้ามาฆ่าญาติตายเขาจับฆาตกรได้มัดมือมัดเท้าใส่เรือพายไปกลางแม่น้ำโยนลงกลางแม่น้ำหากญาติพี่น้องให้อภัยก็ว่ายน้ำมาช่วยฆาตกรเองหากคุณไม่ให้อภัยก็ปล่อยเขาตายที่เกาะแห่งนั้น
อ้าวแล้วอย่างนี้เขาออกมาเรียกร้องสิทธิมนุษยชนว่าไม่สมควรมีโทษประหารเพื่อ
อ้าวต้องถามเขาเลยนะถามอาตมาเลยฮะ
ในมุมของธรรมอ่ะเขาชอบมาอ้างอ่ะว่าโอ๊ยบ้านเราเป็นเมืองพุทธแล้วยังไงจะปล่อยให้เขาบอกว่า
โอ
ประหารไปเนี่ยนะ
้
ครับ
ยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถลด จำนวนของเหตุหรืออะไรได้อาชญากรรมได้เขาว่างั้น
อาชญากรรม จริงๆแล้วก็คือคนเรียกร้องเขาก็มองในแง่ของประเทศพัฒนาแล้วหรือเปล่าควรจะงดเว้น
แต่ก็มีประเทศบางประเทศที่มีการประหารแต่ก็ไม่ได้เจริญก้าวหน้ามากกว่าเรา
ครับ
หรือประเทศพัฒนาแล้วที่ประหารก็มีเช่นอเมริกา
ก็มีนี่
เช่นจีนอะไรเงี้ย
จีนเนี่ยโอ้โหเรียกว่า 37% นะในการประหารถูกไหม
โอ้
ครับ
หรือยังไงฮะใช่ไหม
ก็ดูปริมาณแล้วเนี่ย
คือจีน คือลดลง 37% แต่ว่าจีนยังครองอันดับหนึ่ง
ลดลง 37% แต่ว่าจีนก็ยังครองอันดับหนึ่งถูกต้อง
เยอะนะ การประหารเยอะมาก
ค่อนข้างจะถกเถียงกันคือเดาใจนะนักมนุษยชนคือเขารู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิในการที่จะ
ฮะ
ครับ
มีลมหายใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะใครตายไปแล้วก็อาจจะต้องแล้วไปไหมคนที่อยู่ก็ให้เขาอยู่อะไรอย่างงี้ซึ่ง
จริงๆแล้ว
ครับ
ฟังแล้วมันก็ค่อนข้างจะเชิญชวนให้คนมาด่ามาว่าเหมือนกัน
มือปราบจอนนี่เขาบอกว่าไงนะบอกว่าโอ๊ยอย่าไปฉีดยาเลย
สารเขาอย่าไปฉีดยา
เขาบอกว่าไงนะ
เอามาบดดีกว่า
บดให้ละเอียด
เหมือนใครพูดไปแล้วเมื่อกี้นี่ ไม่เอาแล้วตอนนี้อย่าพูดอย่างนั้น ถามอาตมาไหมอาตมาเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
บาปไหมเนี่ย
บาปไหมเนี่ยพระอาจารย์เนี่ย
อะไร อาตมาเห็นภาพด้วยเขาเอาส่งมาให้ดู
อ๋อ
อ๋อ
คือถ้าในแง่อาตมาก็กฎหมายบางครั้งนะอาจไม่ยุติธรรม
ครับ แต่กฎแห่งกรรม
ยุติธรรมเสมอ
นี่
ก็ถ้าไปทำเขาตัวเองก็ต้องถูกกระทำนั่นแหละ
ให้ดีเบตกับสิทธิมนุษยชนเอาไหม
คิดให้ดีก่อนนะ
นะก็คือพระอาจารย์คิดให้ดีหรือเขาคิดให้ดี
เนี่ยเราเนี่ยคิดให้ดีก่อน แต่ว่ามันก็ได้นะจริงๆแล้วมันก็ทุกคนมีความคิดเห็นที่จะแสดงออกได้
เอานี่
แต่อันนี้ถ้ามองกฎแห่งกรรมมัน ก็เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าไปทำเขาไง
ครับถือว่าเหมาะสม
ก็ไปทำเขาคนอื่นก็มาทำ
ก็เป็นเรื่องของกรรมกันละกันนะครับใครเชื่อ
ครับ แต่มี คดีหนึ่งพี่หนุ่มที่บอกว่าที่มันโหดเหี้ยมมากแล้วเย็นชาฆ่าคนมาตั้ง3
อะไรฮะ
ศพ ที่บอกเคสหมูหยองเขาบอกว่าพระอาจารย์ฆ่าคนเหมือนฆ่ามดฆ่าปลวกเฉย
อ๋อ
ก็นั่นไงยังจะโดนไหมอย่างเงี้ย
ๆเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าเขาอ้างว่าเป็นเด็กอยู่ คือเป็นเด็กปุ๊บให้โอกาสแล้วรับสารภาพเลยว่ากฎหมายไทยถ้ารับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
นี่ไงนะฮะเนี่ยนะ
นี่คือจุดที่จะต้องพัฒนา
ยังไม่ประหารเนี่ยนะ
อ๋อวลีเขา
วลีเขา
นักข่าวถาม
หมูหยองฆ่าคน
ฆ่าคนแล้วรู้สึกยังไง ไม่รู้สึกอะไร
พี่สงกรานต์อย่างนี้เราไม่เบอร์หน้าเขาเขาจะมาฟ้องเราได้ไหม
ไม่เลยครับเพราะว่าเรา
สิทธิมนุษยชนเขาจะมาเล่นงานเราไหม
บอกเราเป็นการให้ความรู้ประชาชน เราเพื่อวิชาการ
นะ นี่ไง
ถ้าจะฟ้องพระอาจารย์สมปอง
นั่น
โอเคพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
ครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแส แต่เช้า
เอาละครับกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้าเห็นบอกในรอบสัปดาห์มีเรื่องของ น้องคนหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะที่มาเรียรายเงิน
โอ้ที่โพสต์เฟซบุ๊กหน้าตาสะสวยบอกขอแค่คนละบาท
ข่าวเขาเลย
คนละ 1 บาทเลย
ข่าวเขาให้เขาเล่า
เอาเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เอาว่ามาพระอาจารย์นะ
ทีมงานระบุเลยพระสมปองเล่า
ครับ
ว่ามาแม่ประชดประชันมา
น้องหน้าตาดี
ว่า
โอ้โหก็โพสต์ขอแค่คนละ1
ครับ
บาทพี่ตูนขอ10
อืม
บาทจากคนไทยทั้งประเทศอันนี้เขาไม่ได้พูดนะแต่มาเติมมาเฉยๆนะ
อ่า อ่า
นี่เขาขอแค่1 บาท
ครับ
จากแฟนคลับเขาเนี่ย30,000 คน
อ๋อ
มาช่วยผ่อนรถหน่อย
เพื่อนในเฟซเพื่อนในเฟซ
เพื่อนในเฟซเพื่อนในเฟซ
ครับ
เพราะผ่อนรถหน่อยคนโอน1 บาทมาจริงๆมันซื้อเสื้อคนนี้นะโอนมา1 บาทจริงก็มี
มีโอนเหรออาจารย์
10 บาทก็มี
อ้าว
100 บาทก็มี10 นาที ได้30,000แล้ว
ได้ 30,000ได้จริงๆ
โอ้โห คนก็บอกหน้าตาดีนะเนี่ยทำไมมาทำอย่างนี้เราไปค้นภาพมาในเฟซไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรเยอะแยะมากมาย
ขับรถเบนซ์ไปเที่ยวฮ่องกง
ครับ
กินดีอยู่ดีจะมาขอ1 บาท
บางคนถามเลยไม่ละลายเหรอ
อ้าว
เอ๊ะเห็นน้องเขาเป็นไอติมแล้วไง
นี่
น่าจะเป็นไม่ละอายเหรออะไรนี่แหละก็บอกเอ้าก็ขอนี่ไม่ได้ขโมย
เขาเรียกว่าขอทานโซเชียล
โอ้ใช้
ครับ
คนพูดขอทานออนไลน์ขอทานโซเชียลบางคนก็บอกไปขอทาน
คำนี้เลย
อ้าว
4.0 นะหลายอย่างมากเลยนี่นั่งเนี่ยเป็น business เห็นไหมล่ะ
โอ้โห
นี่นะ
รถเบนซ์เลย
ดูสะโพกสิ
ฮะ
พี่บอกแล้วที่หลังเนี่ยไม่มีตังค์นี่ไปทำอย่างนี้มันไม่ดี
ใช่ ใช่
มาหาพี่
นั่นไง
อ้าว เอาเลขบัญชีไป
เอาเลขบัญชีเอามาให้พี่
แล้วมีคนไปตามในบัญชีว่าใครโอนบ้าง
อ๋อ ครับ
หนุ่ม กรรชัย 10,000
อ้าว
ผิดไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
30,000เลย
คนเดียวเลยเหรอ
หนุ่มพ่อพระ
บางคนก็มีกงมีกรไปฝากน้องกันนะ
ฮะ
ก็อะไรอาจารย์
หน้าร้อนยกให้ประเทศไทยแต่ถ้าน่ารักหมดใจต้องยกให้เธอ
ครับ
นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
แม่
น้องคนนี้ก็ชื่อน้องทัพทิมนะฮะแต่
ครับ
ทีม
ล่าสุดก็ได้มีการออกบอกว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการเขาขอโทษด้วยกันละกันนะ
ครับ
ถึงจะบ้านโป่งนี่เหรอ
ครับตอนนี้ บอกหยุดไม่ต้องมาบริจาคเขาแล้วเพราะว่างั้นตอนนี้เนี่ยส่วนเงินที่เหลือเนี่ยเขาจะเอาไปทำบุญ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมาแจ้งที่ไปทำยังไงบ้างคนก็ยังไม่ยอมลดลาวาสอกเข้าไปด่า
อ๋อ
ครับ
เละเทะเลย
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ฮือฮากัน
ครับ
ครับ
พอได้สนุกสนานแต่บางคนบอกเอ๊ะเรื่องจริงหรือเปล่ามันเป็นการแบบเรียกแฟนๆเพิ่มหรือเปล่า
ครับ ไม่ใช่เอาจริงดิเนี่ยจะเอา
ไม่เขาเอาจริง
สุดท้ายน้องก็บอกเอาจริง
จริงนะเอาจริงนะไม่เคยล้อเล่นนะ
คงไปเที่ยวตังค์หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่
ก็บอกที่หลังอย่าไปทำอย่างนี้ไม่ดีหรอกมาหาพี่นี่
เอาเลขบัญชี
เล่นมันตลกไหม
ฮะ
อยากได้เงินมาหาพี่อยากได้รถมาเอากับพี่อยากได้บ้านมาเอากับพี่อยากได้ลูก
โอ๊ยไม่ได้
ไม่ได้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 เลยพระอาจารย์ต้องเขี่ยบอลให้พี่หนุ่มเลย
เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง
ไม่เขี่ยบอลอย่างนี้
มีอีกไหมมีเรื่องอีกไหม
พระอาจารย์ไม่เขี่ยอย่างนี้
เห็นบอกมีเรื่องของบอลโลก
มีครับพี่หนุ่มเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีการแข่งบอลโลกแล้วก็ตำรวจเขาเราเอาจริงเอาจังเขาเช็คจากเว็บไซต์ที่มันโฆษณา ชักชวนเชิญชวน
ลูกควบ
นั่นแหละ
ลูกควบคืออะไรฮะหมายถึงลูกกำลังควบม้าอยู่หรืออะไร
ต้องเป็นพระเป็นเจ้าไม่รู้เรื่องนี้เลย
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เลย
เอาตรงๆตั้งแต่มีบอลโลกเลยอาตมาบรรยายสับสนมาก
เหรอฮะ
ทำไมฮะ
จำวัดดึกมากเลย
เห็นวันๆนั่งพูดแต่ปอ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 คืออะไรปอปอ
ไม่มีหรอกบ้าเลยมันต้องคิดว่าใครเป็นคนทุ่มก่อน
ครับ
นั่นไง
ไม่ได้
ไอ้พวกพนันนี่มันละเอียดจริงๆนะโอ้ความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันเลยเกิดขึ้น
ถูก
มีความผิดอะไรบ้างพี่
หนึ่ง
ขู่ให้กลัวสิ
คือไม่ได้ขู่เอาจริงเลยครับหนึ่งมีถ้าเกิดมีการชักชวนเล่นการพนันอย่างเช่นพริตตี้หลายคน
จริงเลย
ครับ
ออกหมายเรียกมาแล้วถือว่าเป็นการชักชวนถูกดำเนินคดีสิครับคุกเลยนะครับปรากฏว่าเนี่ยมันมีความผิดทางอาญาโดยพี่หนุ่มก็คือถือว่าเป็นการชักชวนเล่นการพนันผิดตามพระราชบัญญัติ
โดนสิ แน่นอน
การพนัน
ครับ
และนอกจากนี้แล้วทางตำรวจยังดำเนินการเรื่องของการความผิดฐานฟอกเงินอีกยึดอายัดทรัพย์สิน
อ่าฮะ
ถือว่าเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการกระทำความผิดพี่หนุ่ม
อ่าฮะ
ตอนนี้ตำรวจยึดได้ตั้งเป็น บัญชีที่แทงนะ1,000 กว่าบัญชี
ฮะ
เว็บไซต์เนี่ยไม่ต่ำกว่า100เว็บไซต์นะพี่หนุ่ม
ฮะ
แล้วก็เงินสดเนี่ยวงเงินประมาณ22 ล้านบาท
ครับโอ้โห
เสียงานก็มีพอเป็นพนันปุ๊บหนีงานออกจากงาน
ฮะ
บางคนฆ่าตัวตายเลยอ่ะ
เนี่ยเสียชีวิตก็มี
มีเอ๊ะพระอาจารย์ครับที่เขาพูดกันว่าอะไรอ่ะ ลูกครึ่งบวก10อะไรคืออะไร
ใครจะไปรู้พระยังไงมันก็อย่างนี้ไง
ทำไมถึงเป็นลูกฝรั่งเลยหรือไง
ลูกฝรั่ง
ลูกครึ่งใช่ไหม
มันก็เป็นภาษาของพวกการพนันอะไรก็แหละ
ลูกครึ่ง10 คนมีบวก10คนอย่างเงี้ยเหรอหรือไง ผมไม่เข้าใจ
พระจะรู้ไหมเนี่ยอาตมาก็ไม่รู้ไม่เคยเล่นการพนันเลย
แล้วปอปอที่พูดคืออะไร
บอกไม่รู้เห็นเขาพูดมาก็พูดตามๆเขาอย่าไปรู้เรื่องพวกนี้เลยโง่ๆเรื่องพวกนี้เถอะอย่าไปฉลาดเรื่องการพนันเขาบอกว่าหนึ่งมันเท่
อ่า
โอ้ทางถูกไง
อ่า
สองมันเจ๋ง
อ่า
ไม่รู้ยังไงว่ามันวิเคราะห์ดีเหลือเกินแต่มันเท่มันเจ๋งมันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เท่ไม่ได้เจ๋งเลย
ครับ สุดท้ายก็เจ๊ง
การพนัน
ถูกต้องอย่าไปเล่นนะครับบอลเบิร์นไปแทงหวยดีกว่า
นั่นไงโปนจ้น10 ครั้ง
ไม่ได้
โปน
หมายถึง
ฟังสิโปนจ้น10 ครั้ง
โจรปล้น
นั่นไงรับให้หน่อยโจรปล้น10 ครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียว
ครับ
ไฟไหม้10 ครั้งก็ยังไม่เท่าเล่นการพนันเสียผู้เสียคนเสียอาชีพเสียเงินเสียทองเสียชีวิตด้วย
โอ้โหเสียหมดทุกอย่างเลย
อย่ายุ่งการพนันเลยขอเตือนในนั้นอย่ายุ่งการพนันอาตมาแต่เล็กจนโตไม่เคยเล่นการพนันเชื่อไหม
จริงเหรอ
เชื่อไหมล่ะพูดสิ
เชื่อ
เอ้า <laughs> พูดว่าไม่เชื่อสิ
เอาไม่เชื่อ
ตอบว่าเชื่อมันก็ไปไม่ได้
เอาก็พระเป็นพระแต่ผมบอกไม่เชื่อได้ยังไงอ่ะ
อีกทีสิอาตมาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเล่นการพนันเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อมาพนันกันไหม นี่ไงจะได้ลงกันนี้ไง
อ๋อเล่นมุกนี้เลย
ชอบหักเราอ่ะ
อ๋อ
โอ้ไม่เล่นตามเราอ่ะเชื่อเพื่อไปต่อไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
พระอาจารย์
จบเลย
นี่ไปไหนมานะจากต่างประเทศ
ไปสวีเดนเนี่ยไปบอลโลกด้วยนะ
ไปฉีดโบท็อกอะไรมาป่ะทำไมหน้า ฉีดโบท็อกว่าทำไมหน้าดูเต่งตึง
อ้วนขึ้น เนย
นะฮะ
ขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ไม่ได้ฉีดโบท็อกนะ
วัฟเฟิล
พระฉีดโบท็อกเลยไหมครับ
ไม่ได้สิ
ไม่ทำนิดเดียวพี่หนุ่ม
ลมกันใหญ่
ก่อนที่จะจบไปเจอพระอดีตพรหมเมธีไหมครับ
ก็พอรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ
รู้ใช่ไหม
ไม่ต้อง คงไปไหนของท่านนั่นแหละแหมยุ่งกับพระจังเลย
พาท่านหนีไปหรือเปล่า
เดี๋ยวจะถามนิดนึงนะประเทศที่เวลาดูหนังฝรั่งเห็นไหมเคยดูตอนเป็นเด็กคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดถ้าเกิดทุกคำที่คุณพูดที่ว่าการชั้นศาล
ครับ ปริงง
เราจะตั้งทนายให้ถ้าเกิดคุณมีเราจะจัดหาให้คุณมีสิทธิ์ตั้งทนายอะไร
ครับ เขาไม่ทัน
ทำไมเมื่อกี้ไม่มีถามเลยอ่ะ
พี่ สุกิจแกโวยวายซะก่อน
ไม่ใช่เรื่องของพระนี่แหละ
อ๋อมีด้วย
ผิดไม่ผิดไม่รู้สึกก่อนเลยแล้วกัน
อ้าวนี่อาจารย์
นั่นพระเราต้อง ทิ้งระเบิดไว้อย่างนี้เลย
เอาละ
ลากันดีกว่า
งานนี้
อ้าวโอเค
ใจคอไม่ค่อยดีเดี๋ยวจะมีโครงการนะโปรโมทโครงการไม่หมดเวลายังเนี่ย
อาจารย์สี่
มีโครงการปั่นสร้างสุขปั่นสร้าง
แล้วนะ
ปั่น
สี่
เดี๋ยวไปฝากรายการหน้าดีกว่า
อะไร
ปั่นสร้างสุขวงเล็บสระอาปั่นสร้างสุขามีจักรยานประมาณ80คัน
ครับ
ปั่นไปเยอรมัน
ปั่นจากวัดหลักสี่จนถึงโรงเรียนบ้านป่าบ้านตำบลห้วยยางอำเภอกสารจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
500 กว่ากิโลเพื่อที่จะเป็นพระป่าไปสร้างห้องสุขา
วันนั้นอาจารย์ปั่นจักรยานพระผมไปทีส่งที่ไหน
ไปส่งที่ลาวก่อนแล้วไปส่งเขมรแล้วก็ไปปึ้งคนละลูกกัน
เอา ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปกันใหญ่นะครับวันนี้
ครับ
นมัสการอะไรครับอาจารย์ครับ
นมัสการครับ
เจริญพร
ลาไปก่อนผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ